ไปได้ไหมสวรรค์กันบ้างหรือยัง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายสบายดีเด้อพี่น้อง ครับวันนี้มาทำบุญครับแต่เช้าเลยครับ ครับเป็นประเพณีตักบาตรเทโวครับ ครับพี่น้องมาเยอะมากครับมาทำบุญครับหลั่งไหลกันมาที่นี่วัดเกิดครับวัดเกิด ครับจะมีขึ้นทุกปีนะครับ มีขึ้นทุกปีนะครับประเพณีตักบาตรเทโวจะมีขึ้นทุกปีครับหลังจากออกพรรษาหนึ่งวันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้เอาบุญมาฝากครับมาทำบุญนำกันเด้อครับ ครับ ตักบาตรเทโวนะครับ ครับ
ถ่ายรูปไปแน่ตอนท้ายน่ะ เอา
นี่ครับเจ๊เจ๊ใจนะครับเจ๊เจ๊ใจมาทำบุญนะครับ
อันนี้ถ่ายรูปไปกันน้ำเนี่ย
ครับสวัสดีครับที่นี่วัดเกิดครับ
ได้ ใจด้วย เจ๊ติ๋มด้วย
วัดเกิดนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ครับผมเป็นประเพณีเอ่อประเพณีตักบาตรเทโวนะครับจะจัดขึ้นทุกปีนะครับหลังจากออกพรรษานะครับ มาทำบุญกันนะครับสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ อ่ะอ่ะ จอไม่จอ จอหน่อยจอ
นายศถ่ายภาพนี้ด้วย
ครับสวัสดีครับ
เราจะไปทางวัดไปทางนี้
อ่ะ
ถ่ายตอนนี้ไม่ได้เหรอ
ถ่ายดิถ่ายดิ เดี๋ยวถ่ายนี่ อ่ะ ว่าทำ
มาใส่บาตรนี่มาใส่บาตร
มันใส่บาตรจะรอกอง
นี่ครับของของวัดตักบาตรครับเป็นประเพณีตักบาตรเทโวเด้อครับ ครับผม
เป็นไงคะ
สา
ใส่แก้เหมือน พ่อมาจับมือ
ครับ ครับทักทายสบายดีครับผม